เลยบอกตัวเองว่าลงอีก 10,000 บาทสุดท้าย และจะต้องทำตามระบบอาจารย์อย่างเคร่งครัด นี่แหละคือสิ่งสำคัญ และตามฟังอาจารย์ไลฟ์หนูเทรด Forex อย่างเดียว ตลาด Forex คล้ายๆกับตลาดฟิวเจอร์สำหรับคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับคล้ายๆตลาดฟิวเจอร์แต่เป็นตลาดค่าเงินทองคำ XAU อะไรพวกนั้นนะครับ เทรด Forex อย่างเดียวจากวันที่ 2 ถึงวันที่ 24 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยเดือนนี้แหละนะครับ จากทุน 10,000 บาท ตอนนี้มีกำไรประมาณ 2 ล้านบาทนะครับเขายังอึ้งอยู่ อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญที่หลายคนอ่ะพลาด คือหลายๆคนเรียนเสร็จแล้ว แต่ปัญหาคือพอเรียนแล้วเนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดคือ mindset ที่ไม่ได้ทำตามระบบอย่างเคร่งครัด จุดซื้อไม่กล้าซื้อ จุด cut ไม่กล้า cut ระบบเทรด Birdtheory ที่ผมสอนในซิทคาและซิททีเฟกผมกำหนดให้อย่างชัดเจนว่า ซื้อจุดไหนได้บ้าง และพลาดต้อง cut ที่ราคาไหน ระบบเทรดผมอย่างนี้เลย เปิดกราฟมากำหนดเลย จุดไหนซื้อ จุดไหนขาย จุดไหน cut เลื่อน SL เลื่อน TP วาง MM อย่างไร เนื้อหาในปี 68 ผมจะระบุยิ่งชัดกว่าเดิมอีก ฉะนั้น ลูกศิษย์ท่านนี้ก็เอาสิ่งที่ผมสอนนะอะจากที่เล่นตามอารมณ์บ้างมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องปกติ mindset คนเรานะครับ แต่พอรู้สึกว่าเอาวะเงินก้อนสุดท้ายที่เสียไม่ได้ละลองทำตามระบบอย่างเดียวเลย ช่างแม่งไม่สนใจอย่างอื่นละ จากเงิน 10,000 ก็เลยกลายเป็น 2 ล้านนะครับ